ใครสนใจ ID LINE Rangers ราคาถูกๆคุ้มๆนะครับผมตอนนี้ผมเปิดเพจอยู่นะครับใครสนใจราคาแบบไหนอะไรยังไงก็ทักมาพูดคุยที่เพจผมได้นะครับหรือใครอยากขาย ID ก็ทักมาได้นะครับก็ตอนนี้ผมก็รับฝากขาย ID ด้วยนะครับก็ใครอยากให้ผม โปรโมทลง YouTube หรือโปรโมทID ให้ก็ทักมาที่เพจด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผม RG Ranger นะครับก็อยู่กับ ID ที่เรียกได้ว่าเป็นแบบ ID ที่แบบดับมานานนะครับทุกคนแต่ว่าแบบมันดวงดีตรงเกียร์ไงทุกคนแต่ว่า เรื่องแบบดวงเรื่องตัวแม่งไม่มีเลยครับทุกคน กินน้ำก่อน คือทีนี้ผมจะไม่ตามล่า ไอตัวธาตุไม้แล้วนะตัวม็อบแล้วนะผมจะไม่ตามล่าแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าผมเป้าหมายที่จะ ไปตามล่าเดือนหน้านะครับทุกคนนะก็คือ ผมเพราะว่าผมมีกบม่วงนะครับทุกคนกบม่วงผมก็ค่อนข้างเยอะ ก็มันใกล้จะครบแล้วทุกคนมันเกือบจะครบแล้วมั้งโอ้โหฮะ13ตัวเองเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ย13ตัวเองไม่เป็นไรแต่งั้นก็เอาเป็นเดือนหน้าแล้วกันเพราะว่าแบบ มันก็สำคัญกว่าตัวที่แบบเป็นธาตุธรรมดาสำหรับตัวผมนะครับทุกคนนะก็คือ ผมก็มีเป้าหมายที่จะไปเป็นเดือนหน้าแทนนะครับทุกคนเพราะว่าไอดีนี้ไม่มีแสงมืดเลยสักตัวนะครับทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะมาทำท่านอันเมโดนะครับทุกคนเป็นทางด้านของ hyper max เลยนะครับทุกคนไอดีนี้ก็คือแบบโอ้โหเรียกได้ว่าแบบ เก็บมานานนะทุกคนคือผมจบเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมจบลีกไหนนะผมจบประมาณลีกเนี้ยทุกคน ผมได้ ruby ต่อสัปดาห์คือน้อยมากและผมใช้แบบความอดทนในการเล่นมาโอ้โหเรียกได้ว่านานมากเลยครับทุกคนนะ เนี่ยทุกคนเดือนละ60บี้เนี่ยเอ้ยรูสัปดาห์ละ60บี้เองนะครับทุกคนเรียกได้ว่าโอ้โหต้องใช้ความอดทนนะ ค่อนข้างสูงเลยนะครับทุกคนนะเพราะว่าแบบ มันสู้ดีมันสู้ทีมอื่นไม่ไหวนะครับทุกคนเพราะว่าตัว รีมูรู้มันกากนะครับทุกคนก็รู้ดีนะครับว่ามันกากมากเลยนะครับกับตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยมันก็กากมากนะครับทุกคนแล้วผมแบบโอ้โหเรียกได้ว่าแบบต้องอดทนมากนะครับทุกคนมาและวันนี้ผมบอกเลยว่าวันนี้มันจะทำให้ ไอดีนี้ยกระดับขึ้นมาสูงยิ่งขึ้นเลยแบบเรียกได้ว่าแบบหลายระดับเลยนะครับเพราะว่าตัวไอเนี่ยมันโกงมากนะครับทุกคนนะเพราะว่ามันแบบ มีพลังมีค่าแฝงในตัวนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นค่าแฝงติดคี เอาสายพลังเข้าทีมนะครับทุกคนแล้วก็จะเพิ่มค่าแฝงให้มันนะ ใช่ปะว่าสายพลังปะเออใช่สายพลังครับทุกคนเอาใส่ทีมมันก็จะ ทำให้ท่านไอเนี่ยแบบเก่งขึ้นนะครับทุกคนเหมือนเลมกับเอมิเลียนั่นแหละ ทุกคนนะก็มันก็คล้ายๆกันนะครับทุกคนแต่แบบเลมกับเอมิเลียมันน่าจะโหดกว่านะครับทุกคนนะค่าแฝงมันน่าจะแบบแข็งแกร่งกว่านะครับทุกคน โอเค ไปเดี๋ยวผมหาตัวมายัดก่อนนะครับทุกคนนะ ให้แบบเลเวลตันไปเลยนะครับทุกคน โอเคหาตัวที่แบบโป่งโลงก่อนหาตัวกระโปงโลง2ดาวเนี่ยทุกคนหาตัว2ดาว นี่ชาวไอเนี่ยไอชานเนี่ย ไอเกลือในการตัวตู้กระชาเนี่ย ไอตัวเกลือในตู้กระชาเราต้องเอายัดไปให้หมดครับบาวประยุทธ์เนี่ยบาวตู่เนี่ยเอาไปให้หมด โอเคบาวเรือดำนงเรือดำน้ำเนี่ยเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยเอาเข้าไปให้หมดครับ เอาไปทิ้งให้หมดครับเกี่ยวกับพวกเรื่องไร้สาระเนี่ย เอาไปเอาทิ้งให้หมดเอาทิ้งให้หมด โอเค เกือบจะเต็มแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาตัวมายัดกันต่อเลย ผมไม่แน่ใจว่าจะตัวไหนดีครับทุกคนเดี๋ยวขอหา ไม่มีเลยว่ะทุกคนนะ ไม่มีเลยว่ะ ขอหา1ดาวดิ มีตัวที่ผมอัพไว้หรือเปล่าวะ นี่ไงแซลลี่นี่ไงเยอะขนาดเนี้ย เดี๋ยวขออัพแซลลี่แป๊บนึงทุกคน อัพแซลลี่ให้มันเต็มก่อนเพราะว่ามันจะได้เรื่อง5 ruby ด้วยครับทุกคน ก็มันก็จะได้คุ้มไปอีกแบบหนึ่งมันก็จะได้คุ้มเลยไงว่าเพราะว่าผมทำ max ไปแล้วนะครับทุกคน โอเคมาทำ max ไปแล้วแล้วก็เราก็จะเอามายัดใส่ตัวอาเปโดท่านไอนะครับทุกคนนะ ให้มันหมดไปเลยนะครับทุกคนนะสำหรับ1ดาวนะ6ดาวนะครับทุกคนมันน่าจะเต็มอยู่มั้งน่าจะเต็มอยู่มันก็ขึ้นมาเยอะอยู่เพราะว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับทุกคน โอเคเพราะว่ามันแบบคูณทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์อาทิตย์มันจะคูณ2ทุกอย่างเลยนะครับ คูณทุกอย่างตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะคูณมาในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบเลยครับทุกคนโอเคเรียบร้อยเต็มเลยครับทุกคนเรียบร้อยครับ โอเคตึงแล้วครับทุกคนแล้วเราก็จะจัดการให้มันเป็น hyper max เลยนะครับทุกคนนะสำหรับท่านอายนะครับและเกียร์ก็คือเกียร์แม่งสุดอยู่แล้วครับทุกคนไอดีนี้คือเกียร์แม่งสุดจริงไอดีนี้คือแบบเกียร์พร้อมที่จะใส่ให้กับตัวท่านอายเลยนะครับทุกคนนะ ก็คือเกียร์นี้ครับแต่ผมจะไม่ใส่ตรงนี้นะเพราะว่ามันไม่ได้ดีเท่าเกียร์ตัวนี้ เกียร์ของริมูรุนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอ ลบก่อนแป๊บนึงขอเปลี่ยนเกียร์แป๊บนึง โอเคนะครับทุกคนมาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้ก็มีธุระนิดหน่อยนะครับทุกคนผมก็ทำการถอดหมดทุกตัวแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปใส่ให้ท่านไอก่อนเลยนะครับ ตัวที่ผมจะใส่ให้ท่านไอก็คือเป็นสุดยอดดาบนะครับเพราะว่าเป็นเกียร์ที่ดีสุดเราก็ต้องใส่ให้ Ranger ตัวที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับก็คือท่านไอนะครับทุกคน และท่านไอของผมนะครับก็จะมีหลบ skill ต้าน skill ด้วยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมต้องแบบ เดี๋ยวต้องคิดใหม่ก่อนวะทุกคน ใส่อย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมว่าจะเอาตัวนี้มาใส่ด้วยเลยนะครับเพราะว่าแบบจะได้แข็งๆไว้แต่แร่มันจะเยอะเกินไปอะดิครับทุกคนนะ แต่แร่มันจะหนักเกินไปอะเดี๋ยวมันจะปล่อยไม่ไหวนะครับเพราะว่าโอ้ยแร่1,500เลยนะครับทุกคนถ้าเราไม่มีรถแร่เลยก็คือแบบ จะซวยไปหน่อยจะไม่ดีไปหน่อยนะครับทุกคนแล้วก็แบบ เดียโบนะครับทุกคนก็โอเคเดี๋ยวเรามาใส่ให้ลิมูรุกันเลยนะครับสำหรับลิมูรุตัวที่ผมจะใส่ก็จะเป็นดาบน้ำนะครับทุกคน option เสริมมาเป็นพลังชีวิตนะครับทุกคนนะ โอเค ใส่เป็นพลังชีวิตแหละดีสุดแล้วโอเคและตรงนี้ผมจะใส่เป็น จะใส่กระเป๋าหรือเรดาร์ดีวะ หลบ skill ใช้ skill มันก็คล้ายๆกันอะทุกคนเดี๋ยวผมใส่เป็นเรดาร์แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีสายความว่องไวตัวที่ max ตัวที่แบบ พร้อมใช้งานอะทุกคนเดี๋ยวเราใส่เป็นตัวนี้ก่อนละกัน โอเคครับทุกคนโอเค อัพไปเลยนะครับทุกคน ก็มันก็เกียร์ที่ดีที่สุดผมแบบใส่ให้ Ranger ที่ดีที่สุดเลยนะครับไม่ตรงสายก็แล้วแต่ครับผมใส่อย่างเดียวครับผมไม่สนครับ ตัวไหนมีให้ใส่แล้วก็ใส่ไปครับทุกคนนะ โอเคผมจะใส่ให้ริมูรุไปนะครับทุกคนเพราะว่าริมูรุมันไม่เก่งหรอกครับแต่มันมี combo นะครับทุกคนมันมีไอ้ที่เพิ่มแร่ 1,000 อ่ะมันก็โกงอยู่นะครับทุกคนตรงนั้นนะแต่ว่าเรื่องแบบ damage พึ่งไม่ได้เลยครับทุกคนคือกากมากครับเอาตรงๆนะสำหรับผมคือแบบ กากจริงครับทุกคนคือกากมากเลยสำหรับตัวผมนะคือมันก็กากมากเลยอ่ะ มันแบบมันทำ damage มันไม่หนักเท่าไหร่อ่ะทุกคนมันไม่แบบหนักเท่าที่ควรนะครับพอมี damage หน่อยก็ไม่ได้อันนี้แต่ไม่มี damage เลย โอเคเราใส่ตัวนี้ไปนะครับทุกคน แล้วก็ตัวนี้เราก็จะใส่ไอให้ตัวนี้โอเคเรียบร้อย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  โอเค เดียโบโอ้โหเดี๋ยวผมเหมือนว่าผมจะใส่ผิดนิดหน่อยวะทุกคนนะ เฮ้ยอันนี้เราเอาเป็นเพิ่มเอาเป็นอะไรดีวะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวผมขอถอดเกียร์อีกแป๊บนึงแล้วกันทุกคนผมใส่เกียร์ผิดนิดหน่อย โอเคนะครับสาเหตุที่ผมบอกว่าผมใส่เกียร์ผิดก็คือตรงนี้ครับทุกคน option เสริมตรงนี้มันเป็น125ครับและตรงนี้มันเป็น150นะครับผมก็คือจะสลับเกียร์กัน และตรงนี้ก็จะยัด up ไปเลยได้เป็นค่าพลัง400ตรงเป๊ะเลยนะครับทุกคนนะ โอเคแล้วตรงนี้ผมใช้เป็นหลบหลีกกับหลบ skill นะครับผมไม่รู้จะเปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะผมขี้เกียจเปลี่ยนแล้ว แม่งถอดเข้าถอดออกอยู่แม่งงงไปหมดแล้วเนี่ยโอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคการจัดทีมนะครับที่มีท่านอายเป็นตัวแบกนะครับทุกคนนะ เอาสายอื่นออกให้หมดทุกคนนะครับ ยัดสายความว่องไวไปนะครับทุกคนเอ้ยสายพลังดีโอ้โห มั่วไปแล้วกู โอเคยัดสายพลังไปโคนี่นักเรียนนี่ยัดไป อาจจะเดี๋ยวผมขอเอาตัวที่แบบพอใช้งานได้มาดิ มีแบบว่าสายพลัง นี่ไงทุกคน โอเคตัวนี้ก็พอใช้งานได้อยู่นะทุกคนนะ โอเค ผมจะใส่ทีมประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน และสำหรับทีม2ของผมก็ ทีม2ผมก็จะใส่ตัวที่ผมได้ทำการจัดหาไว้ก็มีริมูรุมีอะไรนิดหน่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจะใส่เป็นตัวอะไร buff อมตะดีปะฮิเมะเนี่ย buff วิ่งไป buff อมตะเนี่ย หรือว่าจะใส่เป็นดาวินชีดีครับแต่ดาวินชีไม่มีเกียร์ว่ะทุกคนโอเคงั้นผมจะใส่เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ เอา อะไรครับเนี่ย โอเคขอไปใส่ให้ตัวใส่เกียร์โคนี่นักเรียนก่อนแล้วกันนะครับทุกคน โค้ชนี่นักเรียนผมจะใส่เป็นเกียร์รองเท้าแล้วกันนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นรถแร่เลยนะครับ ทุกคนนะเพราะว่าผมเน้นแบบรถแร่แบบเยอะๆนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองแร่นะครับ ทุกคนนะโอเค ผมจะใส่เป็นตรงนี้ละกัน นะฮะสำหรับช่องหน้าผมจะใส่เป็นเน้นอึดเลยนะครับ ทุกคนไม่เน้นแบบอึดอย่างเดียวเลยไม่ต้องแบบมีค่าโจมตีนะครับผมจะหาค่าพลังเยอะๆนะครับ ทุกคน โอเค ผมเจอ64แล้วโอเค ผมจะอัด64เลยแล้วกันนะครับ ทุกคน ขอเวลาจัดทีมกันก่อนนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปลง PVP ขำๆนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ทุกคนนะ ก็จะพาไปลง PVP แบบ ดูว่าทีมผมมันจะเก่งขึ้นขนาดไหนนะครับ เมื่อมีท่านไอเข้ามาเสริมทัพนะครับ ทุกคนว่ามันแบบ จะเก่งขึ้นในระดับไหนเลยนะครับ ทุกคนผมมองว่ามันน่าจะเก่งขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับ เรียกได้ว่ายกระดับเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจากที่ไม่มีตัวที่แบบเก่งๆก็แบบเรียกได้ว่ามีตัวที่แบบตัวแบกมาเลยเดือแบกมาเลยนะครับ ทุกคนนะ โอเคครับ เราก็ใส่ไปครับเอาใส่ไม่หมดอีก ก็คือเกียร์ผมก็ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่นะครับ ทุกคนแต่ว่ามันก็เกียร์มันเยอะกว่าตัวเอาง่ายๆครับทุกคนไอดีนี้ แต่มันก็ยังไม่ได้เยอะแบบเยอะมากเท่าไหร่หรอกแต่มันมีเยอะอยู่จริงอะแต่มันไม่ตรงสายเท่าไหร่ครับทุกคนและตัวมันไม่มีไงทุกคนผมก็เลยต้องประดิษฐ์เกียร์อะไรมามั่วซั่วไปหมดเลยครับ ทุกคน ก็มีเท่าที่เล่นก็เล่นเท่าที่มีครับ ทุกคนอันนี้ก็ผมกำลังจะพูดว่าก็มีเท่าที่เล่น ต้องเล่นเราก็ต้องเล่นเท่าที่มีครับสำหรับไอดีนี้ก็เล่นโอ้โหเรียกได้ว่าใช้ความอดทนค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับไอดีนี้นะครับ ทุกคนนะ คือแบบโอ้โหจนกว่าแบบผมจะแบบ ดองมาได้อะครับ ทุกคนกบ10ตัวกบ20ตัวครับทุกคนแล้วแบบไม่ได้เล่นด่านเพราะว่าด่านมันตันไงทุกคน ด่านมันตันนะครับ ทุกคนเพราะว่า เราไม่มีตัวที่จะไปพามันไปผ่านได้นะครับ เนื่องจากแบบ โอ้เราไม่มีตัว damage ขนาดใช้เพื่อนแบบตึงๆแบบคนที่จบอันดับหนึ่งของโลกอ่ะยังไม่ชนะไม่ได้ครับ ทุกคน ผมก็เลยแบบโอ้โหใช้ความอดทนเอาผมก็เลยตัดสินใจเลย ผมอยากใช้ความอดทนในการหาไอรอให้ อัพท่านไอเป็น hyper max นะครับ ทุกคนแล้วก็จะไปลุย PVP กันนะครับ ทุกคนนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการใส่เกียร์ของผมนะครับ ทุกคนผมจะใส่ให้แค่ตัวนี้นะครับ ทุกคนเพราะว่า หรือว่าเดี๋ยวขออัพตัว <laughs> โอ้โหไม่ได้อัพเลเวลด้วย เจ้าลงเจ้ายัดอย่างเดียวเลยเว้ย โอ้ไม่รู้จะใส่ตัวไหนวะเอาตัวนี้แล้วกันโอเคเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอลองไปตี PP กันก่อนนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะ โอเคเราจะโอ้โหไม่เอาตัวบินครับโอเคเราจะใส่ทีมนี้เลย คือทอง3มันก็ค่อนข้างที่จะต่ำอยู่แล้วนะครับทุกคนก็คือแบบ มันถือว่าต่ำมากเลยครับทุกคนไอดีนี้คือแบบผมบอกเลยว่ามันจะพัฒนาขึ้นไปสูงในระดับสูงได้เลยนะครับทุกคนสำหรับไอดีนี้นะครับ คือท่านอายผมจะมาผงาดแล้วครับทุกคน ท่านอายผมจะมาผงาดแล้วครับทุกคน โอเคครับเรียกได้ว่าเขาสู้ไม่ได้หรอกครับทุกคนยังไงเขาก็สู้ผมไม่ได้เพราะว่า เกียร์ตัวผมมันแบบชนะธาตุเขาอะทุกคนมันก็ชนะได้อยู่แล้วมันก็ต้องเป็นเรื่องแบบนี้อยู่แล้วอะครับทุกคน โอเคเราจะไม่ อันนี้แล้วนะทุกคนนะ โอ้โหเรียกได้ว่าม็อบเขาเดินออกมานี่คือร่วงอย่างเดียวเลยครับทุกคน ดูเหมือนตัวมายากลเขาจะเกียร์ดีหรือเปล่าทำไมแม่งเป็นอึดๆแปลกๆวะทุกคนนะ เดี๋ยวขอไปดูเกียร์มายากลก่อนครับทุกคนมันต้องมีอะไรแบบมอบ หลับ นี่แหละทุกคนแปลกๆแล้วทุกคนผมจะพูดอะไรของผมวะเนี่ย โอเคครับทุกคนมาดูกันครับโอ้อ้าวเกียร์ก็ธรรมดานี่หว่าทำไมผมตีไม่ค่อยตายเลยวะ โอเคตีเลยครับทุกคนนะ โอเคคือเรียกได้ว่ามีตัวนี้ก็แบบมีตัวทีเด็ดมาอีกตัวหนึ่งครับทุกคนมีตัวทีเด็ดตัวแบกเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคนเราได้ชนะได้แบบชิวๆอยู่แล้วครับทุกคนนะ โอเคครับเราน่าจะจบบ้านได้โอเค ชิวๆเลยครับทุกคนก็คือแบบ มันยกระดับอะตามจริงแบบไอดีแบบพวกนี้ผมต้องแบบยื้อนานกว่านี้นะครับทุกคนแบบเรียกได้ว่าโอ้โหสู้ยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่มีตัว damage ที่แบบ หวือหวาครับทุกคนแบบเนี้ยแบบไม่มีตัว damage แบบเนี้ยเอ้ยทีมนี้สู้ได้ปะ อู้เขามีตัวแบบไก่ทองผมเกลียดนะไก่ทองแม่งค่อนข้างจะโกงนะครับมันกระเด็นเกรียนเกินอะ โอเคตีไปครับทุกคนคือมันเนี่ยถ้าแบบนี้ผมสู้ไม่ได้เลยนะเพราะว่าลิมูรุมันเป็นธาตุน้ำครับเจอธาตุไม้อย่างแบบ ไอตัวใหม่อ่ะทุกคนเจอม็อบแบบเนี้ยโอ้โหคือแบบผ่านเลยทุกคนไม่สู้เลยผมไม่สู้เลยเพราะว่าสู้ไม่ได้ครับทุกคน เพราะว่าแบบ คือไอเดียโบมันยืนไม่ค่อยไหวครับทุกคนเหมือนแบบมันขามันอ่อนอะไรยังไม่รู้เหมือนกันนะทั้งที่แม่งผมใส่เกียร์แบบตึงให้มันเลยนะครับทุกคนนะเกียร์แบบคือแบบทีเด็ดเลยอ่ะแต่แบบยืนไม่ไหวอ่ะทุกคน โอเคโอเคเราน่าจะชนะได้อยู่ครับทุกคน โอ้ไหวชิวๆเลยอะครับทุกคนท่านอายผม hyper max ชิวจัดเลยเดี๋ยวนี้ชิวจัดเลยครับ โอเคครับปาฮิเมะ buff วิ่งหน่อยเพื่อน ฮิเมะผมไม่ได้ยืนเลยว่ะทุกคน <laughs> ฮิเมะผมออกมาล่วงออกมาล่วงเลยว่ะ โอ้โหนู่นอันนี้ฮิเมะกูล่วงอีกแล้ว ฮิเมะล่วงอีกแล้ว โอเคโอเค มาครับทุกคนมาจบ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 เลยเพื่อนจบเลย คือขนาดผมบอกเลยขนาดไอ้ทองสามแม่งยังต้องคัดทีมตีอ่ะ คือแบบคัดนานด้วยนะ ไอ้นี้คือคัดนานด้วยนะขนาดทองสองนะไอ้ขนาดทองสามนะทุกคนนะ โอเคเราจะไม่เอากับท่าน้ำเท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะท่าน้ำมันตึงนะ อัมเบโดเอ้ยโอ้ยอุ้ย ทุกคนผมกลัวว่ะ ลองดูดิแม่งตัวเดียวแม่งเหมือนเก่งอะ เราจะไม่แพ้ครับทุกคนถ้าเราแพ้เราจะเสียศักดิ์ศรีนะ ไม่งั้นเราห้ามแพ้ครับทุกคน ถ้างั้นเราก็ต้องห้ามแพ้นะปล่อยธาตุไม้ไปครับปล่อยธาตุไม้ไปเยอะๆโอเคปล่อยธาตุไม้ไปเยอะๆครับทุกคน โอ้ธาตุไม้กูก็รีช้าเหลือเกินครับทุกคน โอเคผมมีธาตุไม้แบบ skill โจมตีโดนแน่นอนผมไม่กลัวอยู่แล้ว โอเคโอเคเรียบร้อยครับโดนเพิ่มแร่ 1,000 นะดีน้องโดนเพิ่มแร่ 1,000 นะดีครับ โอเค no item ได้เลยครับทีมนี้เอ้ยได้ปะ จะตายนะเพื่อน โอเคโอเคได้ โอเค no item ไปชิวๆแต้มแบบกินเต็มครับแบบไม่ต้องเสีย item ครับทุกคน โอเคครับมาจบไปจบบ้านไป โอเคจบเถอะจบเถอะโอ้ขอแล้วจบเถอะ โอเคเรียบร้อยครับทุกคน โหคือแบบคลิปแต่ละคลิปคลิปนี้แม่งค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะครับทุกคน โอเคครับยาวยาวจัดเลยขึ้นมาทองสองครับทุกคน เดี๋ยวขอไปรับของแป๊บหนึ่ง เหมือนจะมีขนนกวิเศษโอเคตรงนี้อีก2ชิ้น สัปดาห์นี้ผมน่าจะจบทอง2หรือทอง1นะครับทุกคนประมาณนี้ ไอดีนี้นะน่าจะจบประมาณแถวๆนี้แหละทุกคน เพราะว่าผมได้ตัวเทพมาแบบแบกทีมไง โอ้โหคือเลมคือโอ้โหเรียกได้ว่าท่านอายเจอคือร้องไห้อะทุกคนถ้าเลมเจอนะ ถ้าเจอเลมนะทุกคนนะ มีทีมที่แบบโอ้เขาแบบทีมผมมันยังไม่ได้สุดขนาดนั้นไงโอเคเราลองกับทีมนี้สิ ไม่สุดเรียกได้ว่าแบบยังไม่มี damage แต่ท่านอายมาก็ถือว่ายกระดับทีมขึ้นมาอีกแบบระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้ระดับสูงแบบอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่าเราน่าจะไหวอยู่นะทุกคนนะ เพราะทีมเขาก็ไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่นะครับทุกคน ทีมเขาไม่ได้มีตัวชูโรแบบระดับเทพเท่าไหร่เพราะว่าไอ้จระเข้มันก็โดนหน้าไม้ยิงอยู่ดีครับทุกคนโดนยิงร่วงอยู่ดีนะ โอเคแล้วน่าจะจบได้นะครับทุกคน โอเคเรียบร้อยครับทุกคน ยืนอยู่สักทอง2ก็ยังดีครับ80 ruby ใช่ปะ เพราะว่าทอง3มัน60ใช่ปะวะ น่าจะประมาณนั้นนะน่าจะประมาณนั้นอะ80 ruby ครับทุกคนก็ยังดี ก็เกือบถึง300เลยนะเอ้ยก็เกือบถึง300 ruby ครับทุกคน โอเคครับ สัปดาห์หน้าค่อยว่ากันใหม่ครับเพราะว่าเราเพิ่งมาปั้นวันเสาร์ไงทุกคนไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงวันไหนเหมือนกันนะครับ โอเคครับหาทีมคัดทีมตีครับทุกคนถือว่าเริ่มมีทีมที่จะตึง เริ่มมีทีมตึงมือแล้วนะเพราะว่าอาเบโดมันค่อนข้างเกลื่อนครับทุกคนนะอาเบโดค่อนข้างเกลื่อนนะครับในลีกเริ่มต้นนะ ในลีกไม่สูงมากก็อาเบโดเกลื่อนจัดเลยนะครับทุกคนมาดูท่านไอมาดูดิผมจะลองซัดกับทีมนี้ดีวะ มันจะไหวปะ มาดูดิเพื่อน จะไหวหรือเปล่า โอเคเกมสุดท้ายครับเกมสั่งลามาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมสำหรับ ไอท่านไอตัวแบกของผมนะครับ ทุกคนนะโอ้โหเปิดมาแม่งน้ำแข็งก่อนเลยว่ะ โอ้สุดโพจาน คือเขามี combo หยุดนาฬิกาด้วยนะทุกคนนะทีมนี้ ก็คือเอเลนกับดีไวนะครับโอเคมาดูเอเลนเอเลนน่าจะยืนไม่อยู่นะครับเพราะท่านอายผมมันค่อนข้างที่จะแรงครับ โอเคโอเค โอเคเราน่าจะชนะได้ครับทุกคนผมว่านะ ผมมองว่าเราน่าจะชนะได้อยู่นะครับ เพราะว่าทีมผมเริ่มเกาะกลุ่มก็ได้แล้วโอ้โหหายเกลี้ยงเอ้ยไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วง ยังยืนอยู่ยังยืนอยู่ยังยืนอยู่ เหมือนจะเป็นการโจมตีของธาตุน้ำนะครับธาตุไม้ผมเลยไม่ตายนะครับ เมื่อกี้ที่กระเด็นน่าจะเป็นจระเข้โอเคโอเคเรียบร้อยครับทุกคนชนะมาทั้งหมด6เกมติดต่อกันนะครับ โอเคถือว่าสุดจัดเลยนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวขอดูเกียร์ก่อนละกันนะครับ ทุกคนก็โอ้ถือว่าเกียร์ไม่ได้สุดเท่าเกียร์ของเรานะครับแต่ เขาก็มีตัวเล่นเยอะกว่าเราอะแต่เรามีเกียร์สุดกว่าแค่นั้นเองนะครับดูเกียร์ผมเนี่ยครับ skill โดนโอ้ skill โดนแน่นอน5ชิ้นนะครับทุกคนนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ID 8 ID 7 ของผมก็ถือว่าพัฒนามาเยอะไม่รู้ ID 7หรือ ID 8วะไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับทุกคนถือว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ